ได้เวลามื้อเย็นกันแล้วครับ ง่ายๆ ซื้อมาจากศูนย์อาหารสะเดาครับ นี่ครับ หอยทอด ตอนแรกก็ว่าจะลดอาหารแป้งกับไข่อาหารทอดเนาะ แต่พอหันไปเห็นหอยทอดปุ๊บ เอ้ย ค่อยลดวันหลังแล้วกัน <laughs> ลองชิมแบบเฉพาะแป้งดูสิ นะแป้งนะ ก็มีความนุ่มแล้วก็ความกรอบ นะน้ำจิ้มหอยทอดเกลี้ยงแล้ว ได้เวลาชิมแล้วครับ นี่ครับ หอยทอด แป้งก็นุ่มมากเลย รับสักคำไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ ฝนตกตกนะ แล้วก็ได้หอยทอดร้อนๆ กล่องนี้นะ คือแบบฟินมากอ่ะ